ชะตาร้าย ชะตารัก โชคชะตามักชอบเล่นตลก บางครั้งพาเราไปเจอเรื่องเลวร้ายที่สุด เพียงเพื่อจะพาเราไปพบคนที่ใช่ที่สุดในเวลาต่อมา และสำหรับปลายฟ้า หญิงสาวธรรมดา ชีวิตกำลังจะพลิกจากความมืดมนไปสู่แสงสว่าง แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยน้ำตาและความเข้าใจผิด ปลายฟ้ามีชีวิตแสนเรียบง่าย เธอทำงานร้านกาแฟเล็กๆ เก็บเงินดูแลคุณแม่ที่ป่วย แต่โลกกลับถล่มใส่ในคืนเดียว คืนที่เธอจับได้ว่า แฟนที่คบกันมาห้าปี แอบคุยกับเด็กฝึกงานวัยมหาลัย ทั้งกอดกันกลางลานจอดรถ ทั้งคำอ้อนที่เคยได้ วันนี้เป็นของคนอื่น เธอทิ้งแหวนคู่ไว้บนโต๊ะ วิ่งฝ่าฝนออกมา น้ำตาไหลไม่หยุด และนั่นเองที่โชคชะตาพาเธอไปชนเข้ากับรถสปอร์ตสีดำคันหนึ่ง ประตูรถเปิดออก เผยชายหนุ่มสูทเข้ารูป ใบหน้าหล่อเย็นชา ดวงตาคมเฉียบ เขาคือ คิมหัน เจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ ผู้มีข่าวลือว่าหยิ่งจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คุณเดินไม่ดูทางหรือไง คิมหันพูดเสียงเรียบ ขอโทษค่ะ ฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ดี ผมรีบ แต่ก่อนประตูจะปิด เขากลับชำเลืองเห็นน้ำตาของปลายฟ้า แต่เขาก็ยังขับออกไป ทิ้งเธอในคืนฝนพรำ เขาไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชะตาของเขาอย่างสิ้นเชิง ไม่กี่วันต่อมา ปลายฟ้าต้องไปสัมภาษณ์งานใหม่ที่บริษัทคิมหันอย่างจำใจ เธอต้องได้เงินมาดูแลแม่ และเธอช็อกเมื่อรู้ว่า ผู้สัมภาษณ์สุดท้ายคือคิมหันเอง คุณคนที่วิ่งชนรถผมคืนนั้น ค่ะ แต่ฉัน เหตุผลที่ต้องรับคุณเข้าทำงานคืออะไร เพราะฉันตั้งใจทำงานค่ะ ไม่ได้อยากมาขอความเห็นใจ คิมหันชะงัก เขาคงไม่ชินกับคำตอบตรงไปตรงมาแบบนี้ สุดท้าย เธอได้งานตำแหน่งผู้ช่วยส่วนตัว เข้ามาวันแรกก็เจอคิมหันบ่นตลอด แต่แปลก เขาเฝ้าสังเกตเธอทุกอย่างโดยไม่รู้ตัว ท่าทางเงียบ ซื่อตรง และกลิ่นกาแฟฝีมือเธอทำให้เขาติดใจ และในคืนหนึ่ง เมื่อแม่ของปลายฟ้าอาการทรุด เธอถูกเรียกตัวด่วน คิมหันเห็นสีหน้าเธอ และตัดสินใจว่า เขาจะขับรถพาเธอไปโรงพยาบาลเอง คิมหันเริ่มเข้ามาในชีวิตปลายฟ้ามากขึ้น เขาจ่ายค่ารักษาแม่ให้ก่อนโดยไม่บอก เธอรู้ทีหลังในวันที่กำเงินไม่พอจ่าย คุณทำแบบนี้ทำไมคะ เพราะคุณเป็นคนของบริษัทผม หรือเพราะสงสาร ผมไม่เคยสงสารใคร แต่ดวงตาของเขาสั่นไหว ทั้งคู่เริ่มใกล้กัน กินข้าวด้วยกัน ทำงานดึกด้วยกัน เขายิ้มมากขึ้น เธอหัวเราะมากขึ้น แต่ความสุขไม่เคยอยู่ได้นาน แฟนเก่าของปลายฟ้ากลับมา เขาบอกว่าเด็กมหาลัยทิ้งเขาไปหาเศรษฐี เขามาง้อปลายฟ้า แต่เธอปฏิเสธ ทว่า เรื่องนี้กลายเป็นข่าวลือในบริษัท ว่าปลายฟ้าคบผู้ชายสองคน ข่าวลือหนักขึ้นเมื่อมีภาพปลายฟ้าอยู่กับแฟนเก่า และในวันเดียวกันนั้น มีคนปล่อยข่าวว่า เธอหวังปีนเตียงเจ้านาย ปลายฟ้าถูกโจมตีจนร้องไห้ในห้องน้ำ คิมหันเห็นเธอสะอึกสะอื้น เขาคว้าข้อมือเธอไว้ ปลายฟ้าหยุดร้อง ทุกคนคิดว่าฉันแลกตัวเองกับงานนี้ ใครพูดแบบนั้นผมจะจัดการหมด เขาอุ้มเธอออกจากบริษัทต่อหน้าทุกคน แล้วพาไปที่เพนท์เฮาส์ส่วนตัว อยู่กับผมที่นี่จนกว่าเรื่องจะเงียบ หัวใจเธอเต้นแรง หัวใจเขาก็ไม่ต่างกัน คืนหนึ่ง ปลายฟ้าตื่นมาเพราะฝันร้าย คิมหันนั่งอยู่ปลายเตียง สายตาอ่อนโยนอย่างที่ไม่มีใครเคยได้เห็น คุณเคยเจ็บมากใช่ไหม เธอถาม ผมเคยถูกผู้หญิงที่ไว้ใจหักหลัง แล้วตอนนี้ล่ะคะ คุณยังปิดใจอยู่ไหม จนกว่าจะมีใครสักคนเข้ามาเปิดมัน ทั้งคู่สบตากัน ระยะห่างใกล้จนลมหายใจประสาน เขาก้มลง เธอหลับตา จูบแรกเกิดขึ้นอย่างอ่อนโยน และลึกซึ้ง ทว่าทุกอย่างกลับพังลงในวันรุ่งขึ้น เพราะบริษัทตรวจเจอว่า คิมหันเป็นคนพาแฟนเก่าของปลายฟ้าเข้ามาในบริษัท เพื่อทดสอบเธอ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอจริงใจไหม มันคือความลับที่เขาปิดบัง คุณไม่ไว้ใจฉันเลยใช่ไหมคะ ปลายฟ้า ผม ฉันขอลาออกค่ะ เธอหายไปหนึ่งเดือน คิมหันเหมือนคนสิ้นวิญญาณ เขาไปที่ร้านกาแฟเดิมของเธอทุกวัน แต่ไม่เจอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเห็นเธอถือดอกไม้ยืนหน้าหลุมศพ หลุมศพของแม่ ปลายฟ้ายืนร้องไห้ คิมหันเดินเข้าไปช้าๆ ผมขอโทษ ขอให้ผมอยู่ข้างๆคุณได้ไหม คุณทำร้ายฉันมากนะคะ ผมรู้ แต่ผมรักคุณมากกว่าใคร ผมพร้อมพิสูจน์ทั้งชีวิต เธอมองเขาทั้งน้ำตา และก้าวเข้าไปกอดเขาช้าๆ ในวันที่เธออ่อนแอที่สุด เขาอยู่ตรงนั้น ทั้งคู่กลับมาคุยและเริ่มใหม่อย่างช้าๆ คิมหันประกาศต่อหน้าพนักงานทั้งบริษัทว่า ปลายฟ้าคือคนที่ผมรัก ใครหมิ่นประมาทเธอคือหมิ่นประมาทผม ข่าวลือสลายทันที เขาย้ายเธอไปแผนกอื่น แต่ยังดูแลเธออย่างอบอุ่น หลายเดือนผ่านไป ความรักมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ และในคืนที่ลานดาดฟ้าของตึกบริษัท ท่ามกลางไฟเมืองสวยราวดวงดาว คิมหัน คุกเข่าต่อหน้าเธอ ปลายฟ้า ชะตาพาเรามาเจอกันในวันที่ร้ายที่สุด แต่คุณทำให้ทุกวันที่เหลือของผมเป็นวันที่ดีที่สุด แต่งงานกับผมนะ น้ำตาปลายฟ้าไหลพราก เธอยิ้มทั้งหัวใจ ค่ะ เรามาเปลี่ยนชะตาร้ายให้เป็นชะตารักด้วยกันนะคะ พวกเขากอดกัน ไฟดวงดาวระยิบระยับ ลมอุ่นพัดผ่าน และชะตาของทั้งคู่ก็ผูกกันตลอดไป